นะครับส่วนลดไล่แมลงที่ว่าเนี่ยคือก็คือตามตามตามชื่อครับคือ
อืม ก็คือตัวนี้คือไล่แมลง
ใช่ครับกำจัดศัตรูพืช
ไม่ได้ฆ่าแมลงนะคะลดไล่
ฮะ
ครับ
ลดไล่อ่า
แล้วก็ที่ที่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับที่ตัวดรเป่งของเราเนี่ยข้อดีเนี่ยคือ ทุกๆสูตรเนี่ยเป็นสินค้าที่เกิดที่เราผลิตโดยธรรมชาติทั้งนั้นปราศจากสารเคมี
อืม ครับผม
นี่คือสำหรับเกษตรกร หัวก้าวหน้าแนวแนวแนวใหม่ที่ที่ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องการที่จะลดเลิกลดละเลิกใช้สารสารเคมีลงมาในสัดส่วนที่น้อยลงเพื่อให้ผลผลิตของของเขาเนี่ยคุณค่ามันเพิ่มขึ้นผมถือว่าตัวปุ๋ยน้ำของเราทั้งสามสูตรเนี่ยเป็นทางเลือกให้กับเขาได้อีกทางนึงที่ดี
แล้ว อืม อืม อืมรับประกันเลยใช่ไหมว่าไม่มีสารเจือปนอื่นๆที่ไม่ใช่ธรรมชาติหรืออะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
สินค้าทุกๆชนิดของโรงงานของเราเนี่ยจุดที่เรามีความภาคภูมิใจที่สุดนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนับตั้งแต่วันที่เปิดประตูโรงงานจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
คือความตั้งใจยังยังคงไม่เปลี่ยนที่เราจะไม่มีการนำสารเคมีใดๆเลยก็ตาม
อืม
เข้ามาในใช้กับสินค้าของเราทุกๆไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามตัวปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยเม็ด
ครับ
ครับผม
แสดงว่าตั้งแต่ตั้งแต่ขอย้อนไปนิดนึงแล้วกันฮะตั้งแต่เริ่มเปิดมาเปิดเปิด
ค่ะ
ครับผม
หรือผลิตปุ๋ยมาขายเนี่ย
ครับ
ก็คือคิดตั้งแต่ต้นแล้วว่ายังไงเนี่ยปุ๋ยของของเราเนี่ยของ เอส วี เนี่ย
ครับ
จะไม่มีทางที่จะมี
ครับ
สารพิษหรือว่าอะไรที่เป็นเป็นที่ไม่ใช่ธรรมชาติมาเจือปนแน่นอนคือตั้งใจมาถึงปุ๊บเราต้องทำแนวนี้แน่นอน
ครับ
ไม่มีดินไม่มีเคมี
ครับผม
ไม่มีดินไม่มีเคมี
ครับผม
เพราะว่าภาวะโลกร้อนเราตอนนี้กำลังสาหัสสากรรจ์มาก
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ย
ครับ
คุณรู้ไหมว่า ภาวะโลกของเราตอนนี้ ทั่วโลกเนี่ยมันคลุมด้วยเรือนกระจก
อ่ะทราบครับอันนี้
ทำให้ต้นไม้เราเนี่ยสมัยก่อนปู่ย่าตาทวดเราใช้ปุ๋ยที่ไหนล่ะ
อืม
เขาก็สามารถเปลี่ยนไนโตรเจน รับไนโตรเจนในอากาศที่มีอยู่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เปลี่ยนเป็นไนเตรตปุ๋ยหวานในดินเป็นอาหารเขาได้
คือเปลี่ยนได้เอง
แต่ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันเกิดเรือนกระจก
มันบังไว้
ค่ะแต่ด้วยพลานุภาพเอนไซม์ของเรา
ครับ
สามารถเปลี่ยนไอ้ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยเปลี่ยนเป็นไนเตรตได้
อืม
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้นะคะอย่างบางที่บางยี่ห้อโฆษณาว่ามีไนโตรเจนเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืมอืม
เมื่อมันเปลี่ยนไม่ได้มันกลายเป็นไนตรัสเป็นพิษนะคะ
ก็
นานไปนี่ดินก็ถึงดานแล้วก็แข็งปลูกต้นไม้เท่าไหร่ก็ต้องเพิ่มปริมาณถ้าไม่เพิ่มปริมาณหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นเลย
ก็คือก็คือไม่มีประโยชน์อ่ะคือเขาจะขียนจะเขียนว่ามีไนโตรเจนเยอะแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
ตราบใดที่มันไม่สามารถมาเปลี่ยนมาเป็นไนเตรตคือเอามาให้พืชใช้ได้จริงเนี่ย
ใช่ ไม่สามารถเปลี่ยนสภาวะได้
ก็ไม่มีประโยชน์กลับจะทำให้เป็นเกิดเป็นเป็นผลร้ายด้วยซ้ำไป
ถูกต้อง เป็นไนตรัสเป็นพิษถูกต้องค่ะหรือเมื่อเหมือนกับกรดอะอะอะ
อ๋อ อะมิโนใช่ไหมแอมโมเนียอ่ะ
แอมโมเนีย มูลสัตว์ต่างๆที่คุณดมแล้วไม่มีกลิ่นเห็นไหมฮะ
ไม่มีเลย
ตอนนี้มันเป็นกรดอะมิโนไปแล้ว เพราะด้วยพลานุภาพเอนไซม์
ครับ
เดิมเนี่ยมันจะมีกลิ่นฉุนใช่ไหมคะ
ครับ
คุณเข้าโรงงานเราคุณจะไม่มีได้รับกลิ่นฉุนเลยกลิ่นเราจะมันก็ไม่ใช่หอมแต่ไม่มีกลิ่นรบกวนรำคาญหรือมีแมลงวัน
อืม จริงๆก็คือเหมือนกับเป็นกลิ่นธรรมชาติเนี่ยนะ
กลิ่นธรรมชาติจริงๆค่ะมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยธรรมชาติจริงๆนะคะ
เพราะมันเหมือนกลิ่นดินนะ อืมฮึ ครับผม คราวนี้อ่ะขอกลับมาในในส่วนของตัวตัวเนี่ยปุ๋ยน้ำอีกนิดนึงนะฮะปุ๋ย
ครับผม
ในในทั้งหมดเนี่ยในในปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเอ่อปุ๋ยเรียกว่าอะไรเดี๋ยวกัน
ตาผึ้งมังกรครับ
ปุ๋ยตาผึ้งมังกรเนี่ยนะฮะแล้วก็จะอันอันอื่นเนี่ย
ครับผม
ความแตกต่างมันคืออะไร
คือผมขอเรียนอย่างนี้ดีกว่าครับ
ครับ
ผมอยากอยากเรียนกับกับเกษตรกรด้วยนะครับว่าทุกคนที่อยากจะเริ่มที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าลดละเลิกการใช้สารเคมีเนี่ย
ครับ
ก็คือผมคิดว่า คือที่เรามีตัวเลือกให้สองอย่างเนี่ยคือตัวปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดเนี่ยจริงๆวิธีการใช้ที่ดีที่สุดคือการใช้คือการการใช้ควบคู่กัน
อืม อืม อ
ครับผมืคือที่เรา
ม
ออกมาอย่างอย่างเช่นในต่างประเทศนะครับเวลาเขาขายสินค้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาเขาแทบจะไม่ขายขายแยกอย่างนี้ด้วยซ้ำปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างเช่นในอเมริกาหรือว่าในออสเตรเลียเนี่ยเวลาเขาขายเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแพ็กเกจเลยว่าเอ้ยเหมือนคุณให้ทางดินเนี่ย
ครับ อืม ครับ ขาย เป็นชุด
ครับเหมือน
เหมือนยาชุด
เหมือนคุณให้อาหารหลักเสร็จปุ๊บคุณต้องให้เขากินวิตามินด้วย
ครับ อืม
นี่คือแบบนี่คือแล้วไอตัวไอตัววิตามินที่ว่านี่คือตัวปุ๋ยน้ำตา ดรเบของเรา
ครับผม
แล้วคุณปลูกพืชอะไรเนี่ยคุณก็ดูตามคือคุณก็บวกจับ mix กันแบบอย่างเช่นคุณปลูกเอ่อปลูกส้มอ่าคุณก็ใช้พืชมังกรว่าพืชมังกรมันเหมาะกับผลไม้ใช่ไหมครับให้ทางดิน
อืม ครับ อืม
แล้วคุณอยากจะเร่งผลผลิตคุณก็ใช้ตาดรเป๋ง
อืม
สูตรเร่งดอกเร่งผลควบคู่กันสิ่งที่ได้คือผลผลิตที่ปลอดสารเคมี
ครับผม อื
แล้ว value ของมันปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนคงทราบดีนะครับว่าสินค้าที่มันเป็นออร์แกนิกจริงๆเนี่ยคุณค่าของมันหรือว่าพูดง่ายๆคือเรื่องของราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณสามเท่า
ม ครับ
ซึ่งมันเป็น
เพิ่มมูลค่า
มันเป็นทางออกแล้วก็ที่ควรจะเป็นสำหรับเกษตรกรไทยถ้าเกิดอยากอยากจะ พัฒนาการเพาะปลูกของของของใช่ครับไปให้ไกลกว่านี้
อ่า ให้การเพาะปลูกให้ให้ ให้ ครับผม
ครับผม
อ่ะแสดงว่าเมื่อกี้พูดคำว่าออร์แกนิกออกมาเนี่ย
ครับ
อันนี้นี่ถือเรียกได้ว่าเป็น
เป็น
ถือว่าเป็น
ผลิตภัณฑ์
ออร์แกนิก
ปุ๋ย
ปุ๋ยออร์แกนิกได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ออร์แกนิกปุ๋ยเลยค่ะ organic fertilizer เลย
อ๋อ
อันนี้ตลาดยุโรปต้องการอยู่นะคะ
ครับ
เราก็เราก็ลองศึกษาอยู่เพื่อจะได้มาตรฐาน
อืม
ไอ เอฟ เอ็ม
อืม
ถ้าเกิดอนาคตที่เขาต้องการจริงๆเราก็
ไอแฟมนี่ก็คือมาตรฐานของทางทางยุโรปทางอเมริกาเงี้ย
ทางทางกลุ่มยุโรปพวกเดนมาร์กพวกเบลเยียม
เป็นมาตรฐานสากลครับ
อ๋อ
เป็นมาตรฐานสากลนะคะที่เขา
ครับผม
ครับผม
จะต้องถ้าคุณมีตรานี้มาตรฐานนี้คุณก็สามารถส่งเข้าไปขายจำหน่ายในประเทศนั้นได้
อืม อืมครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ได้ผลผลิตผลผลิตไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอ้อย
อืม
ก็เป็นอินทรีย์ทานเข้าไปบริโภคเข้าไปในร่างกายก็ไม่เป็นไม่เป็นพิษ
ครับ
ทุกวันนี้เรามีโรคอันเกิดบางทีโรคนี้อยู่ดีๆมาเกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> สาเหตุของมันมาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ถ้าดิฉันเชื่อว่า
ใช่ อืม
ถ้าเรากินอะไรเข้าไป เราก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
ก็คือหมายความว่าถ้าคุณกินสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไม่มีสารเคมีตกค้าง
อืม
คุณก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่เอ่ออย่างเช่นเป็นโรคร้ายแรงเช่นโรคมะเร็ง
ครับ
หรือว่าโรคอื่นๆที่รบกวนต่อสุขภาพของเรา
ครับ อ่ะนี่นึงฮะอย่างพอความที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยคือ
นะคะ
ครับ
คือด้วยความที่ผมพอสัมภาษณ์มาหลายท่านผมก็มาเจอว่าออร์แกนิกกับอะไรปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่บางทีมันต่างกันนะฮะบางคนอาจจะนึกว่าเหมือนกันแต่จริงๆคือออร์แกนิกนี่คือที่สุดของของกระบวนการของเรื่องธรรมชาติแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
คราวนี้พอมาทำเป็นออร์แกนิกเนี่ย มันจะทำให้ ราคา มัน
ราคาของสินค้าใช่ไหมครับ
มากน้อยสูงกว่าหรือน้อยกว่ายังไงหรือเปล่า
ครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงตัวสินค้าเนี่ยผมขอเล่าให้ฟัง อย่างนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจริงๆเนี่ย
ได้ฮะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวผมผมมาเล่าไปถึง section นึงว่าปุ๋ย เอส วี ของของเราเนี่ยจริงๆมีจุดเด่นเยอะแยะมากมายเหลือเกินที่พูดตรงๆว่าเป็นจุดที่ทำให้คนที่ฟังหรือว่าคนที่ได้มาสัมผัสเห็นเนี่ยจะเกิดความเชื่อมั่นเกิดขึ้น
ครับ ครับ
คำว่า ออร์แกนิกที่ว่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
นะครับซึ่งราคาเนี่ย ของเราในท้องตลาดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ถูกที่สุด
ครับ
คือผมบอกเลยว่าแพงกว่าปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป
อืม
แน่นอนแต่ว่าของเราไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ที่แพงที่สุด
อืม
นะครับราคาของเราอยู่กลางๆ
อืม
และคุณภาพของแบบสินค้าของของเราที่เห็นอยู่แบบทุกสูตรอันนี้นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยผมคือเราเนี่ย
ครับ
ในฐานลูกค้าของบริษัทแล้วกันนะครับคือของเราเราก็จะขายตั้งแต่เกษตรกร
ครับ
ชาวนาชาวสวนชาวไร่เนี่ยไปจนถึงในพวก แบบระดับพวกโรงแรมด้วยโรงแรมห้าดาวหรือว่าแบบเข้าตามโครงการต่างๆ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากบอกกับ กับเกษตรกรทุกคนเนี่ยหรือว่าพวกชาวนาเนี่ยว่าสินค้าที่ผมขายให้กับพวกแบบโรงแรมระดับห้าดาวเนี่ย
ครับ
กับที่คุณใช้ในแบบนาข้าวของคุณเนี่ยมันคือตัวเดียวกันแล้วในใน
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยราคาก็เป็นธรรมด้วยเป็นราคาที่คุณสามารถเช็คตามท้องตลาดได้
ครับ
ครับผม
โอเคพอดีเป๊ะเลยฮะคงต้องพักสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกันกับรายการ KonThaiKhemKheang ในช่วงสุดท้ายครับ ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับยังอยู่กับดร.ปรียานุชและคุณมิตรดนัยสถาวรมณีประธานกรรมการบริหารและผู้บริหารสายการตลาดบริษัทในเครือ เอส วี นะครับผม โอ้โห จริงๆนี่ถ้าจะให้คุยกันต่อนะฮะเขาต้องให้เวลาสองชั่วโมงฮะกับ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  Product ตัวนี้นะครับแล้วก็
ครับ
บริษัทขอเนี่ยผลิตภัณฑ์ในเครือนะฮะ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เวลาจำกัด
ครับผม
คงจะต้องให้คุณมิตรดนัยเนี่ยลองช่วยสรุป สั้นๆนะฮะแบบพอประมาณสำหรับบริษัทผลิตภัณฑ์ในเครือของ
ครับผม
เอส วี เนี่ย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างลอง
ครับ
ครับผม
ก็คือจริงๆเนี่ยเอ่อ บริษัทในเครือ เอส วี ณปัจจุบันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณเกือบเกือบห้าปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดตัวโรงงานขึ้นมาภายใต้บริษัท
ครับ ครับ
เอส วี การเกษตรนะครับเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยของเราแต่ว่าเมื่อช่วงคือเราก็ทำมาทุกอย่างจะอยู่ในที่ที่นั้นนะครับแต่ว่าเมื่อกระทั่งตอนต้นปีห้าสามที่ผ่านผ่านมาเนี่ยเรามองเห็นความความพูดง่ายๆว่าความสำคัญในการที่เราต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเรามากกว่านี้พูดง่ายๆคือเราต้องการที่จะดูแลเขาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
อืม ครับ อืม
นี่เป็นที่มาว่าผมถึงเราถึงเปิดบริษัทลูกขึ้นมาอีกหนึ่งอันคือ
ครับ
เอส วี Winner นะครับซึ่งสองส่วนอันนี้เนี่ย
ครับผม
เอส วี Winner เนี่ยหน้าที่คือจะทำการตลาดก็คือคอยดูแลลูกลูกค้าแทนแทนตัวโรงงานใช่ครับคือข้อข้อดีเนี่ยเราก็จะแบ่งการทำงานกันได้แบบชัดเจนแล้วการดูแลก็คือจะทั่วถึงแล้วและและดียิ่งขึ้น
ไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยฮะ อ่า ครับ
ทาง เอส วี การเกษตรเนี่ยก็จะเป็นเป็นผู้ผลิต
ผู้ผลิตอย่างเดียวครับผม
สินค้าตัวนี้ครับใช่ครับแล้วของเราเนี่ย เอส วี Winner เนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยทำการตลาดดูแลลูกค้าทุกคน
คำว่าดูแลลูกค้านี่ หมายถึงยังไงฮะ คือเข้าไปหาเขาที่ไร่นา
ครับ ใช่ครับ
ดูผลยังไงใช่ไหมฮะ
คือทุกอย่างเราจะอำนวยความความสะดวกคือเราดูแลตั้งแต่คือการ
เอายกตัวอย่างมาสักเคสหนึ่งก็ได้อะฮะ
ครับ อ่าคือการคือคือนี่นี่คือ step การทำงานของของเราเลยนะครับก็คือหนึ่งก็คือจะมีการตั้งแต่สมมติเจอลูกค้าใหม่เปิดการขายไล่การขายตามปกติแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดจริงๆเนี่ย
ครับ อืม อ่ะ ครับ
คือหลังจากที่ลูกค้าคนนั้นตัดสินใจจ่ายเงินกับเราไปแล้ว
อืม
นับจากจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งตั้งตั้งกฎไว้เลยว่าเมื่อเขาจ่ายเงินกับเราเนี่ยเราทิ้งเขาไม่ได้นะ
อ่านี่มันก็เป็น
มันไม่ใช่ว่าเขาซื้อของเราขาดปุ๊บ
ข้อผูกพันกันแล้ว
ใช่ครับเราต้องเข้าไป
ครับ
<coughs> ดูแลเขาถ้าเขาเป็นร้านค้าผมก็ต้อง
ครับ อืม
make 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 sure ว่าเฮ้ยร้านค้าที่เขากล้ากล้ากล้าลงกับผมเนี่ยเขาต้องขายของผมได้นะ
อืม
<coughs> นี่คือจุดแรกนะครับแล้วจุดที่สองเนี่ย
ครับผม
ถ้าเป็นเกษตรกรเขาลงเขาซื้อปุ๋ยของปุ๋ยของผมไปใช้เนี่ย
ครับ
เขาผลผลิตเขาจะเป็นยังไงผมก็แบบคือผมเราต้องตามตามไปดูครับว่าใช่ครับว่าเฮ้ยเขาใช้แล้วเนี่ย
ตามทุก step เลย
ผลผลิตเขาแบบไม่เสียหาย
อืม
ถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าสินค้าผมมันไม่ดีจริง
อ่ะ ถ้าเสียหายขึ้นมาทำยังไง
ใช่ครับถ้าเกิดเสียหายขึ้นขึ้นมาผมก็ต้องเข้าไปดูว่าคือเราเจาะลึกจริงๆว่าเสียหายยังไง
ครับ
เกิดอะไรขึ้นข้าวเหลืองอะสมมติเป็นเป็นเป็นนาข้าวข้าวเหลืองเนี่ย
อืม
ทำไมถึงเหลือง
อืม
เกี่ยวกับปุ๋ยแค่ไหนหรือว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆด้วยว่าการเพาะปลูกมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับมีดินน้ำ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่
อากาศด้วยแต่ว่าเวลาเกิดผลผลิตขึ้นมาเนี่ยคนก็จะคิดไปก่อนว่าเฮ้ยปุ๋ย
อืม อืม
แต่ว่าตรงจุดจุดนั้นเนี่ยเราเราต้องเข้าไปช่วยเขานั่งนั่งคิดนั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเออบังเอิญคุณแบบแปลงขอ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 งคุณเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะวิธีทางแก้เนี่ยเราจะดูว่าสินค้าของเราเนี่ยหรือว่าหรือว่าวิธีการใส่ปริมาณในการใส่เนี่ยสามารถช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เราดูดูแลลูกค้า
แล้วปัญหาอุปสรรค แบบที่ผ่านมามีบ้างไหมฮะที่แบบเกิดปัญหาแล้วเราได้เข้าไปช่วยแก้ไขจนทำให้แบบว่าผลลัพธ์ออกมาได้ดีมียกตัวอย่างสักนิดหนึ่ง
มีครับตัวอย่างมีลูกค้าเคสหนึ่งอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับบังเอิญตอนนั้นเนี่ยของที่ออกจากโรงงานอันนี้ขอเรียนตรงๆว่าเป็นของที่เราส่ง
ครับ
ผิดผิดผิดสต็อกไป
คือคือผิดที่ผิดทางอะไรว่างั้นเถอะ
ผิดคือเราเอาของที่มันไม่ควรจะปล่อยออกจากโรงงานส่งส่งมาให้ลูกค้า
อ๋อครับผม
แล้วลูกค้าเขาเอาเขาเอาไปใช้ครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดเกิดเกิดขึ้นนี่คือแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยพอผมทราบปุ๊บพอใส่ปุ๊บแล้วมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
สิ่งที่ผมผมผมทำนะณครั้งนั้นนะครับก็คือผมเดินทางไปที่พิจิตรเลย
อืม ครับ อืม
ไปหาลูกค้าคนนั้นแล้วผมบอกเขาว่าผมเอาของต่างๆที่มันดีจริงๆเนี่ยทั้งตัวปุ๋ยน้ำที่แพงที่สุดตัวคือสินค้าที่ดีดีดีสุดของบริษัททุกๆอย่าง
อืม อืม ครับ
บวกกับลดราคาให้เขาทุกอย่างแล้วผมขออนุญาตว่าช่วยรวมคนที่เอาสินค้าผมทั้งหมด
อืม
ไปใช้เนี่ยมาไว้ที่เดียวกันรวมจะรวมประชุมแล้วผมเนี่ย
อืม
จะนั่งคุยกับเขาจะบรรยายให้เขาเขาเขาฟังให้ความรู้เขาใหม่แล้วก็มาขอโทษเขา
อ
กับืมือแล้วก็สินค้าทุกอย่างผมยินดีที่จะไม่คิดเงินเลยสักบาทเพราะมันคือความความมันคือความมีภาพของเราเนี่ยครับแต่ว่าผมว่ายินดีที่เข้าไปปุ๊บเออเนี่ยผมเอาสินค้าล็อต
ม อ๋อ อ่า
ล็อตใหม่มาให้นะครับแล้วก็ผมลดราคาคือของของล็อตใหม่เนี่ยก็คือผมให้ให้ให้ฟรีๆแล้วผมให้ของที่มันดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
อืมอืม
แล้วก็เสร็จแล้วผมก็มานั่งเขาแล้วที่ผมมาเนี่ยผมต้องการจะมานั่งอธิบายว่าของล็อตใหม่ของผมเนี่ยที่มันดีเนี่ยมันใช้ยังไงมันถึงจะดีที่สุด
อืม
ครับผม
ผลตอบรับเป็นยังไงมั่ง
แล้วตอนนี้ก็ดีก็คือลูกค้าคนนั้นหลัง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 จากคราวคราวนั้นเนี่ยเขาก็สั่งกลับสั่งกลับมาอีกครับในปริมาณในแบบปริมาณที่มากมากขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับผม
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับว่าคือที่ผมอ่านดูนะฮะในนี้ก็คือเหมือนกับว่าทางทางบริษัทก็มี
ครับ
เรียกว่าเป็นความขวัญหรือว่าเป็นจุด
ครับ
มุ่งมั่นของบริษัทอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ครับ
มีว่า
ความซื่อสัตย์
คือจริงๆเนี่ย คือคือมอตโต้ของแบบบริษัทเราอะ